สวัสดีค่ะ น้องเชอรี่ทัชชาเกียรติบุญลือ เป็นตัวแทนงานบริหารองค์ความรู้และส่งเสริมนวัตกรรม KMIM ถ้าให้นึกถึง IM หรือนวัตกรรม ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงบ้างคะ ในความเข้าใจของหลายคนที่จะนึกถึงได้ก็คงเป็น IM ที่ต้องเกิดจากห้องปฏิบัติการวิจัย และที่ต้องมีการทดลองออกแบบชิ้นงานนวัตกรรม แต่ความจริงไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ IM ไม่จำเป็นต้องเป็นความรู้ใหม่ แค่เป็นกระบวนการความคิดใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ก็ถือว่าเป็น IM ได้เหมือนกัน วันนี้น้องเชอรี่มีคลิปมาอธิบายว่า IM คืออะไร ก่อนอื่น ฝากกดไลค์ กดแชร์เพจ Facebook KM และ IM ตามที่อยู่บนหน้าจอนี้ พร้อมแล้วไปชมกันได้เลยค่ะ
คือนวัตกรรมการจัดการ innovative management ทำไมต้องเปลี่ยนแปลงการทำงานก็เพราะว่า สิ่งแวดล้อมต่างๆ เปลี่ยนแปลง เทคโนโลยีต่างๆ เปลี่ยนแปลง พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลง กฎหมายเปลี่ยนแปลงเป็นต้น ดังนั้น ถ้าการดำเนินกิจและการทำงาน การบริหารงานไม่มีการเปลี่ยนแปลง ท่านจะเผชิญกับปัญหาที่ว่า ระบบงานต่างๆ ล้าสมัย ล่าช้า ไม่ทันการ นวัตกรรมมักหาทางเปลี่ยนปัญหาเป็นทางออกเสมอ การสร้างนวัตกรรมให้เกิดขึ้นเราต้องมี mindset เป็นเรื่องของกรอบความคิดที่จะสร้างนวัตกรรมให้สำเร็จ โดยใช้ Grow Mindset คือกรอบในการคิดให้เติบโต Tool Set คือเครื่องมืออาจเป็นเครื่องมือที่เราใช้ หรือเครื่องมือใหม่ๆ Skill Set คือการฝึกฝนให้เกิดทักษะใหม่ๆเกิดขึ้น นวัตกรรมคืออะไร นวัตกรรมประกอบไปด้วย 3 กลุ่มคำที่สำคัญ 1. Think คือประเภทของนวัตกรรม คือทำขึ้นใหม่ หรือพัฒนาต่อยอดจากของเดิม ซึ่งมีด้วยกัน 5 ประเภท คือผลิตภัณฑ์ Product บริการ Service กระบวนการ Process การบริหารจัดการ Management ระบบ System 2. New คือระดับของความใหม่ได้แก่ ใหม่สำหรับตนเอง New to an individual ใหม่สำหรับแผนก New to a department ใหม่สำหรับส่วน New to a site ใหม่สำหรับองค์กร New to an organization ใหม่สำหรับตลาด New to a market ใหม่สำหรับภาคส่วนอุตสาหกรรม New to a sector industry ใหม่สำหรับภูมิภาค New to a region ใหม่สำหรับประเทศ New to a country ใหม่สำหรับโลก New to the world 3. Value คือคุณค่าที่เกิดขึ้น แบ่งออกเป็นเพิ่มประโยชน์ Grant Creator ลดความเจ็บปวด Reduce Pain Point และเพิ่มคุณค่าทางจิตใจ Emotional Contribution เมื่อนำสองคำมารวมกันจะเห็นถึงประเภทของนวัตกรรม 1. New บวก Thing เท่ากับ Invention สิ่งประดิษฐ์ มีความใหม่แต่ยังไม่ได้เกิดการใช้งาน 2. New บวก Value เท่ากับ Initiative ความคิดริเริ่ม คือมีความใหม่และคาดว่าจะมีคุณค่าเกิดขึ้น 3. Think บวก Value เท่ากับ Invaluable สิ่งที่มีประโยชน์ คือ ใหม่และมีคุณค่าอยู่ ดังนั้นสิ่งที่เราทุกคนต้องดำเนินการคือ การนำนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้บริหารจัดการ และพัฒนาการทำงานให้สอดคล้องกับโลกปัจจุบัน สรุปได้ว่า อีกกลยุทธ์หนึ่งที่ต้องนำมาใช้ในโลกปัจจุบันคือ นวัตกรรมการจัดการ Innovative Management